แคนนอนสัญญากับหมาม่าว่าจะกินผัดให้หมดจริงจริงจังจังจัง จังมากจริงจัง กินแบบให้หมดจริงๆเลย เพื่อนๆมาดูเมนูแคนนอนดีกว่าว่าเมนูแคนนอนเป็นอะไรบ้างวันนี้ มีผัดผักซุปข้าวนักเก็ตไม่มีซอส เพื่อนๆรู้ไหมกินซอสเยอะๆมันก็ไม่ดีเพราะว่ามันใส่โซเดียมเยอะน้ำตาลเยอะ ถ้าเพื่อนๆอยากกินซอสให้ไปซื้อซอสเด็กแล้วก็ เขาใส่โซเดียมน้อยใส่น้ำตาลน้อย เอาล่ะเรามากินผักกัน ไหนผัดผักเริ่มจากกินผักก่อน กินดิ ก็สั่นเลย ก็คือใส่ซีอิ๊ว ไป ลองนักเก็ตดูดีกว่า เอาเข้ามาฝังเยอะๆดีกว่า ผักมันไม่ได้รสชาติแย่มากนะแต่แค่เอามันมาคลุกกับข้าวแล้วก็กินเข้าไปเลยแล้วก็เอา อมแล้วก็เอานักเก็ตเอามาเคี้ยวต่อ มันก็ไม่ได้แย่นะ เดี๋ยวเรามากินฝึกกิน ผักต่อกัน โอเค ผักอยู่ในนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาฝึกกินผักซุปกินผักในซุปกันนะ ดึงนักเก็ตออกก่อนดีกว่า ของซุปของแคนนอนมีแครอท หอดมะเขือเทศมัน แล้วก็ไม่ได้ใส่ซอสเยอะไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะอะไรมาก เดี๋ยวเรามาลองกินกันดู ไหนกินมันเป็นอันแรกก่อน มันอร่อย มันอร่อยดี มันจะรสชาติจืดหน่อยอ่ะก็เลยต้องคลุกกับข้าวอ่ะ โอ้ ผักเรียกว่าอะไรเนี่ยแกไม่รู้อร่อยจัง อยู่ที่ยี่ห้อตรงไหนอะครับ เดี๋ยวนั่งกินผักทั้งหมดของผักกรอบก่อนเดี๋ยวถ้าอร่อยเดี๋ยวนั่งค่อยมารีวิว นะคะคือ จะซุปบ้างดีกว่า โอเค เหตุผลที่ฉันชอบนักเก็ตเนี่ยเพราะว่า เขาใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน แถมยังมีโปรตีนอีกเยอะแยะ ไปเสริมสมองเราด้วยนะ ไหนดูสิ <laughs> เสริมกล้ามเนื้อด้วย รสชาติมันไม่ค่อยอร่อยแล้วก็รูปร่างมันไม่ค่อยสวย สีมันก็ยังเป็นสีแบบ สีม่วงสีที่เด็กไม่ชอบอ่ะ บางคนนะครับที่ไม่ชอบกินผัก แต่เด็กบางคนชอบกินผักนะเพราะว่าถ้าเด็กแต่ละคนมีนิสัยไม่เหมือนกัน ก็มันครับแค่มันกับแครอท มะเขือผักกาด มะเขือผักกาดมะเขือเทศ ผัดผักแล้วก็ ผัดใบเขียว ก็เกือบทุกชนิดเลยครับหม่าม้า เพื่อนๆรู้ไหมถ้าแคนนอนน่ะ ถึงแม้ใจเราจะไม่ชอบกินแค่ไหนเราก็ต้องกินฝึกกินให้ทุกวัน กินผักมันมีประโยชน์นะเพราะมันมีวิตามิน A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z มันมีแร่ธาตุและไฟเบอร์แล้วก็ทำให้เราขับถ่ายได้ดี แข็งแรงด้วย ใกล้จะหมดแล้วโอกาสที่ดีมาถึงแล้ว